สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ปกติก็คือหลุดนั่นเองนะคะ เอ้ยไม่ใช่ วี ไอ พี หลุดนะทุกคน ปกติมานะคะ มาฟันสาม มารูดสาม มาฟันสามนะคะ แต่ถ้าใคร ถ้าใครเจาะด้วยนะคะ ก็จะได้หนึ่งสี่เน้นๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาสามตัวนะ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะดาวอะ ดาว วี พี คือหลุดนะคะ แต่ว่าพี่ อ่า แต่ตามปกตินี่คือมานะคะ มาแบบสามตัวแล้วก็สองตัวนะเอ้า ปากกาไปไหนแล้วค่ะ เดี๋ยวหาปากกาก่อนนะ ปากกาอยู่ไหนเอ่ย กี่ ไม่ใช่ นี่สีดำอ่ะ ดาว วี ไอ พี นะคะ ดาว วี ไอ พี วิ่งลูด ฟันสามนะคะ แล้วก็ดาวเจาะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดค่ะ วิน วินอะไรดีอ่ะ สาม เจ็ด หกหนึ่งนะคะ กลับก่อนกลับก่อน ดาว vip ก็ฟันสามนะทุกคน ฟันสามก็สามสองสามหกสามเก้านะคะ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ ดาวปกติ ดาวปกติฟันศูนย์นะคะ ศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ แต่นี่คือวินเลยนะคะ วินกันเลยนะคะ ใครอยากเจาะตามตัวก็เจาะนะ วินวิน อ่า นะคะ โห เจ็ดหกไหม อืม นะคะ ถ้าใครเล่นอันนี้คือสาม สามก็สามสอง สามหก สามเก้า เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ ศูนย์ก็ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกก็หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ ทุกคน นี่เด่นสี่หกแปดนะคะ ใครชอบสี่ก็เล่นสี่ ใครชอบหกก็เล่นหก ใครเล่นชอบแปดก็เล่นแปด ใครชอบสูตรเราก็เล่นสูตรนะคะ ใครชอบวินชอบ เล่นวินนะคะ ใครชอบเจาะก็เจาะไปเลยนะคะ อ่า ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ